ต้มซั่วไก่ยั่วๆจ้า วันนี้เราจะมาทำต้มซั่วไก่สำหรับเด็กนะคะ ก็จะมีอันนี้อกไก่นะคะ อกไก่บ้าน เราใช้น้ำซุปค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราตั้งน้ำให้น้ำซุปให้เดือดแล้ว เราจะใส่มะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ และตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ต้มพอเขาน้ำสีเหลืองนิดนึงแล้วเราก็เอาเนื้อไก่ลงเลยค่ะ เราก็จะตุ๋นไปจนไก่เปื่อยนะคะ พอไก่เปื่อยเนี่ยเราจะทำการฉีกเนื้อไก่ค่ะ เราจะตักมาเฉพาะเนื้อไก่ แล้วเอาน้ำซุปนั้นไปตั้งไฟไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเดือดอยู่ น้ำซุปเราเราใช้น้ำซุปแล้วเราก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็ใส่เกลือ ใส่ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงนัวก็ได้ค่ะ หรือจะใส่รสดีก็ได้ค่ะ เครื่องปรุงเขาจะมีแค่นั้น ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของเด็ก พอเราใช้น้ำซุป เราก็ไม่จำเป็นจะต้องปรุงอีกค่ะ เราจะไปปรุงอีกรอบหนึ่งตอนที่เราไปจัดชามค่ะ หลังจากที่เราฉีกเนื้อไก่เป็นชิ้นๆพอคำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะเตรียมใส่ชามเลยนะคะ เนื่องจากเนื้อไก่มันร้อนค่ะ เราเลยใช้ช้อนกับส้อมฉีก แล้วก็จัดจัดลงชามเลยค่ะ อันนี้สำหรับชามหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะหั่นต้นหอมผักชี แล้วก็มะนาวอีกแว่นหนึ่งค่ะ เผื่อว่าเด็กชอบเปรี้ยวก็ให้เขาเติมเอาเองค่ะ ก็ลุยไปที่เนื้อไก่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วค่ะ แล้วก็พริกป่น พริกป่นนี่มากน้อยแล้วแต่เด็กนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราจะเติมน้ำปลาไป ช้อนช้อนหนึ่งค่ะ ไอช้อนเกาหลีนี่เล็กหน่อยนะคะ มันจะไม่เหมือนช้อนโต๊ะเรา เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงเท่านี้รสชาติคือโอเคเลย ทีนี้เราก็จะเอาน้ำที่เราต้มไว้ เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ อ่า ชามนี้ประมาณชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งนะคะ สำหรับกินมื้อเดียว เนี่ยค่ะ มาดูหน้าตาของเขานะคะ ต้มซั่วไก่ค่ะ น่าทานไหมคะ ทำให้เด็กที่บ้านลองทานดูนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ